สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านวันนี้ ก็มาพบกับ ช่องอุดม Modify ครับวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เครื่องตัดหญ้า ทำยังไงให้ประหยัด ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ประหยัดได้ครึ่งต่อครึ่งเลยตามที่ ตามที่อุดมได้ไปลองดูแล้วนะไปตัดหญ้าดูแล้ว ลิตรหนึ่งนี่ตัดได้ เกือบเป็นไร่เลยล่ะครับไร่หนึ่งน่าจะได้ อันนี้ลองแล้ว แล้วฟังเสียงตอนที่อุดม ได้ตกแต่งมาแล้วนะครับ เสียงก็ยังโอเคแรงก็แรงอยู่นะ เดี๋ยว ให้ฟังก่อน ฟังเสียงก่อน อันนี้คือแต่งมาแล้วนะครับ ปรับจูนมาแล้ว ตัดหญ้ามาลองมาแล้ว อ่า มาถอดมาลุยกันเลยครับ อุปกรณ์ หกเหลี่ยมหัวแฉก หัวแฉกอันหนึ่งหกเหลี่ยมอันหนึ่ง แล้วก็ครีม อันดับแรกก็คลาย คลายน็อตหกเหลี่ยมฝาครอบไส้กรองออกนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มัน เป็นหกเหลี่ยม อ่าถอดมาก็จะอันนี้ก็จะหลุดออกมาด้วยไส้กรอง ไส้กรองมีสองอัน วางไว้ ทีนี้ข้างในจะเป็นสกรู หัวแฉกนะครับ น้ำมันแพงเราก็ต้องหาวิธีประหยัดกันบ้าง จะเปลืองโดยใช่เหตุครับมัน อันนี้ก็ เขาเรียกว่าลูกเร่งนะครับคลายลูกเร่งออกมา ตรงที่สายคันเร่งต่อลงไปนะครับ ดึงขึ้นมา นี่เลยครับ ดูใกล้ๆนะ นี่เลย เอานิ้วเกี่ยวสปริงขึ้นครับ เกี่ยวสปริงขึ้นมา แล้วก็ดัน ดันสายออก นี่นะ สายจะมีหัวล็อกอยู่นะ แล้วก็ถอดสปริงออก ทีนี้ก็เหลือแต่ตัวเนี้ยแหละ ตัวที่ประหยัดมันอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในจะมีตัวล็อกนะครับ จะมีปิ้นล็อกอยู่ เอามือจับเข็มเนี่ยนะครับ จับตัวนี้ไว้ อีกนิ้วจับเข็มไว้ ดันขึ้น เอามือปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวมันเด้งหนี หาย ปึ๊บ ดันขึ้นมา มันจะเป็นปิ้นล็อกแบบนี้นะ วางไว้ก่อน แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ มีลูกยางอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ข้างล่างจะมีสอง สองชั้นนะครับ เห็นนะ นี่แหละครับ ตัวนี้ก็วางไว้กัน ลูกเร่งวางไว้ก่อน ตัวสำคัญมันอยู่ที่เข็มตัวนี้แหละครับ ถอดลูกยางออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหาย ข้างล่างจำไว้นะครับ ข้างล่างมีสอง ข้างล่างมีสอง ข้างบนมีหนึ่ง อ่า จำไว้ ทีนี้มาเจอเข็มเนี่ย เข็มเนี่ย ถ้าอยากจะประหยัดมาก ก็เลื่อนขึ้นบนสุดเลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ เลื่อนขึ้นให้สุดเลยนะครับ ถ้าจะประหยัดมาก แต่เครื่องจะเบาหน่อยนึง แต่ก็พอได้ ลองแล้ว ตัดหญ้าได้สบาย ถ้าหญ้ารกหน่อยก็ขยับลงมา แต่เดิมๆมันจะมาแบบ เดี๋ยวอุดมจะให้ดูแบบ ซื้อมาจากร้านเขานะครับ ปิ้นล็อกตัวนี้มันจะ เนี่ย ปินล็อกตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะ ด้านล่างสุดนี่คือ กินน้ำมันเยอะนะครับ ทีนี้เราเอามา ที่อุดมใช้อยู่ก็คือ ล็อกที่สองนะครับ มันจะมีหนึ่งสองสามสี่มีสี่ล็อก ล็อกที่สองนับจากข้างบนลงมา ปึ๊บ เห็นนะครับ อันนี้ใช้ตัดหญ้าหนาๆหน่อยก็ได้ ถ้าหญ้าบางๆก็เอาล็อกบนสุดเลยครับประหยัดสุดมันก็ไปได้เครื่องนี้มันแรง อันนี้คือทดสอบมาหมดแล้ว มีบางคนบอกว่ามันสตาร์ทยาก เครื่องแบบนี้มันสตาร์ทยากตั้งแต่ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวอุดมจะบอกวิธี นอกจาก เอาประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ข้างบนหนึ่งนะครับพลาสติกตัวเนี้ย ยางรองตัวเนี้ยข้างล่างสองปุ๊บ แย่รูลงไป แย่ลงไป ปินล็อก ปินล็อกนะครับ อ้าว ตรงที่เขาแหวกไว้เนี่ย ให้มันตรงกับ ตรงนี้เขาก็จะแหวกไว้เหมือนกันนะลูกเร่งเนี่ย ลูกเร่งเขาก็จะแหวกไว้ ที่แหวกไว้แหวกไว้ให้สายมันลงไปได้นะครับ สายเร่งอ่ะ จะลงไปได้ ใส่สปริงสปริง สวมปุ๊บ แล้วก็กดสปริงไว้นะครับกดไว้ กดให้ดีนะเดี๋ยวมันเด้งใส่ตา นี่นะ เอาหัวตัวเนี้ย เกี่ยวลงในร่องเดิมของมันนี่ปั๊บ แล้วก็ปึ๊บปล่อยเข้าไป แค่นี้แหละครับรอยแหวกๆเนี่ย หันไปทาง ทางที่เขาตั้งคาบูนะครับ ตั้งคาบูให้เร่งมากเร่งเบา เร่งแรงเร่งเบา เพราะว่า ตรงนี้มันจะให้สกรูมาดันตัวนี้ให้สูงขึ้นสูงขึ้นก็คือเร่ง ประกอบเลยครับ หมุนหาล็อกมันนะครับ พอลงล็อกปุ๊บมันก็หมุน ปิดฝาได้ ความแน่นนิดนึง เดี๋ยวเผื่อมันสั่นมันหลุด ประกอบให้เหมือนเดิม แค่นี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แรงนะครับ อ่า สตาร์ท ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็ อุดมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม และกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวมีวิธี ที่ทำให้ประหยัดมากกว่านี้เดี๋ยวอุดมจะเอามานำเสนออีกครับผม สวัสดีครับ